นี่ค่ะท่านผู้ชมแหนแดงที่สวยรากจะยาวนะคะ รากจะยาวสวยจ้า นี่ เล็กจ้า นี่ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวไปดูวิธีการบำรุงของเล็กกันนะคะ ไปดูได้เลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะมาบอกวิธีการที่เล็กบำรุงแหนแดงนะคะ ให้แตกเซลล์สวยไวแล้วก็หนา รากเยอะนะคะ มาดูกันเลย อันนี้คือฟอกกี้ที่ใส่น้ำเปล่าแล้วนะคะ น้ำเปล่าที่เล็กใส่ก็คือน้ำฝน แหนแดงจะชอบน้ำฝนมากเลยค่ะ ถ้าเราเอาไว้กลางแจ้งนะคะ เจาะรูกะละมังเนี่ยเจาะรูกะละมังกันแหนแดงล้นออกนะคะ คือแหนแดงจะสวยไวมาก ทีนี้เราไปกันเลย ปุ๋ยที่เล็กใส่นะคะ นี่คือปุ๋ยเบิกบานนะคะ คือฉลากมันออกแล้วช่วยแตกเซลล์เร่งโตนะคะทำให้เขียวสวยแล้ว คือเพิ่มผลผลิตได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือปุ๋ยเบิกบาน อันนี้ก็ปุ๋ยเบิกบานเช่นกันนะคะ อันนี้กระปุกใหม่นี่กระปุกเก่านะคะ ใช้ดีเหมือนกัน คือมันเป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นสินค้าออร์แกนิก มันจะเปลี่ยนสีนะ เล็กเอาให้ดูนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอันที่2ที่เล็กใส่ก็คือเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือน ใครไม่มีนะคะ ให้ใช้ปุ๋ยคอกเนาะ ทีนี้เรามาใช้กันเลย อันดับแรกนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้น เล็กจะฉีดน้ำส้มควันไม้ค่ะ ท่านผู้ชมน้ำส้มควันไม้ 100% นะคะ ตัวนี้จะช่วยไล่แมลงเพราะว่าแหนแดงมีหนอนนะคะ มีแมลง เรามาเริ่มกันเลย ใส่ไปในครั้งเดียวเลยนะคะ ใส่ไปในครั้งเดียวเลย เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะคะ น้ำส้มควันไม้2ฝาค่ะ ต่อ1ฟอกกี้ที่เห็นอยู่นี้นะคะ โอเค ต่อมาเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ฝาปิดแน่นมาก 1ฝาด้านในนะคะ บอกไว้ก่อนนะว่า แหนแดงเนี่ยไม่ชอบปุ๋ยเยอะนะคะ ถ้าเยอะเกินไปคือจะไม่สวย เดี๋ยวเล็กเอาอัน เก่าดีกว่า นี่จะได้เปิดได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเค็มเกินไปเคยลงแล้วนะคะ เค็มเกินไปคือแหนแดงตายค่ะท่านผู้ชม 3 อย่างนะคะ ที่เล็กใส่ลงไป 1 น้ำส้มควันไม้ 2 ปุ๋ยเบิกบานนะคะ ช่วยเร่งเขียวสวยแตกเซลล์ใหม่แล้วก็น้ำหมักมูลไส้เดือนค่ะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ แค่นี้ใส่เดี๋ยวเล็กจะใส่ทั้ง2ฟอกกี้นะคะ ทดสอบการฉีด คือต้องเขย่าให้ทุกอย่างเข้ากัน ปุ๋ย3อย่าง นะคะ ตัวนี้ช่วยไล่แมลง ไล่หนอน แล้วก็ทำให้แตก ทุกคนคะ ฉีดกี่วันครั้งนะคะ อันนี้ก็คือ 4-5 วัน ฉีดครั้งหนึ่ง 4-5 วันฉีดครั้งหนึ่งนะคะ แต่ละคนที่เลี้ยงแหนแดงคือจะเจอปัญหาไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเล็กแล้วปัญหาต่างๆที่เล็กเจอแก้ไขด้วยตัวเองแล้วนะคะ ลงคลิปไว้เรื่อยๆ ก็สามารถเลื่อนดูคลิปก่อนหน้านี้เล็กทำเป็น playlist ไว้นะคะ แล้วก็อันนี้คือฉีดทุกๆ 4 วันถึง 5 วันนะคะ ด้านหลังนี้นะคะคือกำลังขึ้นชั้นสวยมากๆเลย 1 ป้องกันหนอนศัตรูพืชนะคะ ข้อที่ 2 คือทำให้แหนแดงเราโตไวสวยไวทันใช้นะคะ ต่อจากนี้ไปเล็กจะพาไปฉีดนะคะ และขอเน้นย้ำว่าแต่ละคนนะคะมีเทคนิคการเลี้ยงแหนแดงไม่เหมือนกัน แต่เล็กทำแบบนี้รวมทั้งหมดนะคะ ใส่ไว้ในขวดเดียวใช้ระบบฉีดด้านบนนะคะ เพราะว่าด้านล่างเราใส่ปุ๋ยมูลไก่ไว้แล้วสำหรับรากนะคะ ส่วนด้านบนเล็กบำรุงด้วยปุ๋ย 3 ตัวนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปฉีดกันเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมแหนแดง นี่นะคะ เมื่อเช้านี้คือมันจะ <laughs> พลิกกลับขึ้นมานะคะ พอดีแมวมาหยอกมาเล่นนะคะ นี่เราก็ฉีด ลงไปเลยด้านบนนะคะ ฉีดประมาณนี้นะคะบำรุง สูตรนี้ใช้ได้กับพริกมะเขือ แตงกวาได้หมดนะคะ ถั่วฝักยาวได้หมดเลยทุกอย่างที่เป็นปุ๋ยรวมถึงการไล่แมลงนะคะ น้ำส้มควันไม้ไล่แมลง เล็กใช้ตัวนี้นะท่านผู้ชม ดีมากน้ำส้มควันไม้ 100% นะคะ ในนี้คือไล่หอย คือการไล่นะคะไม่ใช่การฆ่านะ อย่าเข้าใจผิดเราจะไม่บาปด้วยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะฉีดบ่อยๆ ฉีดทีละน้อยแต่บ่อยนะคะ จะเห็นผล อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ทำให้เราขยันนะคะ คือมีเยอะมากเลยใช้ป้องกันหอยแมลงศัตรูพืชนะคะ ต่างๆของพืชและข้าวค่ะ ดีมากๆนะคะ ใครอยากได้คือ3ขอการเกษตรค่ะ พิมพ์เข้าไปเลย เป็นชื่อเพจชื่อ Facebook ชื่อช่อง YouTube นะคะ3ขอการเกษตรค่ะ จะมีเบอร์โทรและช่องทางการติดต่อนะคะ นี่ฉีดไปเลยแน่นนะคะ แน่นทุกกระมังเลยนี่เพิ่งปล่อยลงไม่นานนะคะท่านผู้ชมเราก็ฉีดเร่งทำให้โตไวค่ะ นี่ ไม่ยากเลยนะคะ ฉีดด้านบน แล้วก็อ่างด้านในเล็กก็ฉีดเหมือนกัน แต่ว่าจะผสมใส่กระบอกฉีดที่ใหญ่กว่านี้นะคะ จะทำให้สวยไวมากๆ อันนี้คือเล็กเลี้ยงไว้นะคะสำหรับเป็นอาหารไก่ค่ะ ผสมกับอาหารไก่นะคะ ไก่กินดีมากๆเลยท่านผู้ชม เลี้ยงใส่กระมังแล้วก็ทำเป็นบ่อนะคะ เป็นกระชังไว้เยอะเลยนี้เฉพาะที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็มีหลายจุดเลยเนาะอยากให้ทุกคนมาเลี้ยงนะคะ ใช้เลี้ยงสัตว์ได้ดีมากใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยได้ดีมาก ต้นไม้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ดีมากๆเลย